โยโยโยยินดีต้อนรับเข้าสู่นักล่าสมบัติซีรีส์นะครับใน Escape from Tarkov นะครับก็สำหรับซีรีส์นี้ก็อย่างที่บอกนะครับล่าสมบัติทำไมเราต้องล่าสมบัติเพราะว่าผมจนจนจัดจนจน จนจนแบบ สุดปอกสุดปอก แต่มันมีหนึ่ง quest นะครับที่ผมต้องทำไม่ใช่หนึ่ง quest ดิ มันมีหนึ่งอย่างที่ผมต้องทำก็คือ ที่ฟาร์มบิตคอยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องมาล่าสมบัตินะครับล่าไอ้พวกการ์ดจงการ์ดจออุปกรณ์เทคนิคเทคต่างๆอะไรทั้งหลายนะ แล้วเราจะได้เอ่อทำฟาร์มบิตคอยกันนะฮะ สำหรับ raid นี้ผมเข้ามาเพื่อหาการ์ดจอโดยเฉพาะแต่ มันมีมันมี quest เสริมนะครับก็คือ ผมต้องไปเครื่องบินนะฮะไปเครื่องบินไปเก็บไปเก็บของจากเครื่องบินนะฮะก็ทำไปคู่ควบคู่กันแล้วกันอืมจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับโอ้ยอยากเก็บจริงๆแต่ว่า มันหนักอยู่นะเก็บไปก่อน เดี๋ยวค่อยทิ้งทีหลังแล้วกัน โอ้โอ้เงิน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 ช่วงนี้แบบดูผมพกกระเป๋ามาเนี่ยกระเป๋าแบบ ใบเบลเลอร์แน่นอนครับก่อนที่ทุกคนจะงงไปมากกว่านี้ผมจะอธิบายให้คนที่ไม่ได้เล่นเกม Escape from Tarkov ฟังก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ใน map Shoreline นะครับผมซึ่งเป็น map ที่มีคอมพิวเตอร์เยอะมากๆโดยที่ไม่ค่อยมีความเสี่ยงแบบว่าเสี่ยงมากนะแต่มันก็เสี่ยงอยู่ซึ่งไม่ว่าผมจะไปเกิดที่ไหนก็ช่างผมจะต้อง move ไปด้านบนนะครับด้านบนของ map นั่นก็คือ Hell Resort นะครับที่นี่มันมีคอมพิวเตอร์ถึงสิบเก้าเครื่องเลยนะครับซึ่งโอกาสที่เราจะเจอการ์ดจอเนี่ยเราก็ต้องไปรื้อคอมพิวเตอร์พวกนี้แหละ Let's go อย่าได้รอช้า มา เหนื่อย เสียงคนวิ่ง โว้วโว้วโว้ว วิ่งดีกว่า กระสุนก่อน ซัดไปทั้งหมดแม็กเลยเมื่อกี้ น่าจะเจ็บเจ็บโขอยู่ เราจะรอดหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล ข้างหน้าเราตรงนี้ก็มี Let's move on Let's move on เรามาทำ quest เราท่องไว้ว่าเรามาล่าสมบัติ เราไม่ได้มาปะทะ โว้วโว้วโว้ว โอ้โอ้โอ้ ขาดำโดนยิงโอ้ my god โอ้ my god ทำไมทำกับฉันได้ เอ่อเดินเข้ามาในเขตสงครามหรือไงเนี่ย ตาย นั่นไง ไม่น่าผ่าตัดเลยไม่น่ารีบ มันหยุดไม่ได้ด้วยผ่าไปแล้วอ่ะ กลับมาแล้ว รอบนี้จากที่จนอยู่แล้ว กลายเป็นโคตรจน บอกเลย จนหนักกว่าเดิม จนจนไม่รู้จะจนยังไง จนแบบ ทำเคสก่อน ก่อนที่จะไปล่าสมบัติ หิวการ์ดจอจัดจัดอยากทำฟาร์มบิตคอยน์ ถึงตัวเรามันจะจนแต่ What มาถึงก็ยิงกันเลยเหรอ เมืองนี้มันเถื่อน เถื่อนจัดจัด ปกติผมจะมาดักคนตรงนี้ แต่ต้องดูว่าวันนี้ เรามาจะจะมาดักคนหรือมาให้คนดัก มันไม่ได้ยินเสียงคนเดินซะด้วยดิ ฝนมันตกไง มีคนมา โว้โว้โว้ เรียบร้อย เติมกระสุนสักก่อน ไปเก็บ quest ก่อน แท็กซี่มันต้องไปเก็บ quest โย เรียบร้อยลงไปอีกที่หนึ่ง เราต้องวิ่งแหละ วน map เลยทีนี้ ไกลจัด ไกลจัดวิ่งลูกวิ่งวิ่งวิ่ง ดู ศพ มีศพ นั่นก็คือมีการต่อสู้ ไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลย ฝนมันก็ตกน่ากลัว เลือดมีเลือด อ่า สครับ นี่มันล่อคนชัดๆเสียงยิงปืนเนี่ย เออจะได้ไปทำ quest ไหมเนี่ย โล อ่า raid นี้เราน่าจะยังไม่ได้หา ยังไม่ได้หาการ์ดจอนะ เพราะว่าเราต้องรอดชีวิตก่อน quest ถึงจะผ่าน งั้นผมขอไปรอดชีวิตก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตุย ตุยก็ต้องกลับมาทำ quest ใหม่อีก มีคนดักซะด้วย โอ้ย stamina หมด
А ты кепка, ёб!
โว้วไม่ใช่คน มันคือบอทไปแล้วโยโยโย่ไอ้ดูมัดแมนกลับมาอีกแล้วครับท่าน เราจะมาล่ากาจอ หิว เออ อยากมีบิตคอยฟาร์มแล้ว อยากจะเป็นเศรษฐี ใครจะเป็นเศรษฐีฉันละเซ Let's go เดือดแน่นอน บอกแค่นี้ อยากได้การ์ดจอไม่ได้อยากได้ฮาร์ดดิสก์ใจไหม เข้าใจกันหรือเปล่าเนี่ยเรามาล่า เรามาล่าการ์ดจอ เราไม่สนใจ ใครจะยิงอะไรกัน โอ้ my god what ในห้องนี้มีคอมอีก มีคอมอีก โอ้ของเคสเพียบ ของเคสอุบอวบอะอุบอวบอะโอ้ยไม่แจกการ์ดจอเลย คอมอีกสามเครื่องสี่เครื่องตรงนี้ โอเค let's go let's go yo yo กลับมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ กลับมาพร้อมความกระตุก ก่อนอื่นต้องส่องคนดีๆนะ คนมันเกิดแถวๆนี่แหละ เยอะอยู่ โอ้นั่นไงคน วิ่งเข้าบ้านตะกี้ นั่นไงนั่นไง เรามาล่าเรามาล่าสมบัติเราไม่ได้มาสู้ จำไว้ เดี๋ยวผมตายกราฟเรากำลังพุ่ง โห ทำอะไรของผมเนี่ย ห้ามเลือดด่วน เจ็บไปทั้งตัวเจ็บไปทั้งตัวเลยหัวใจ ประมาทบอดชัดเป็นไง เกือบโดนบทบอดลั่นซะแล้ว โอ้ เดม เดมสันคุณหมอครับผมต้องการผ่าตัดด่วน สโคปนี่ดีนะแต่ยิงไกลก็คือแบบ จบเลยอะ What the fuck? My God.
แขนผมหายไปสองรอบโอ้ แต่สงสารเจ้าแขนน้อยๆโอ้ เลือดเหลือยี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้ว น่าจะเหลือเลือดนิดเดียว ถอดกระเป๋าสู้กับผมเนี่ย เออสามเจ็ด เอาหมดแหละช่วงนี้อะไรที่เป็นเงินเป็นทองแต่ให้ดีขอการ์ดจอ ต้องการการ์ดจอ โอเคห้องนี้ยังมีคอมพิวเตอร์อยู่ เจ้าการ์ดจอไม่เอา ซี พี ยู น่าจะโดนลวงไปแล้วหรือเปล่าห้องนี้ โล่งจริง โดนล้วงไปแล้ว โอเคงั้นเรา move เรา move move ดีกว่า เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย คุณ Uncle โดนบอดสอยอีกแล้วนะ โอ้ my god
Э, ты куда пошел? Блядь, тут нашего завалили!
วิ่งข้างล่างหรอกเหรอ ไอเราก็ได้ยินเสียงข้างบน โอ้ เรากลับมา กลับมาอีกครั้งหนึ่ง จริงๆตรงนี้มันก็มีคอมพิวเตอร์นะ หนึ่งเครื่อง เรามีสิทธิ์ลุ้นทุกเครื่องอยู่แล้ว ทุกเรื่อง ทุกเครื่องมันคือการลุ้น เราต้องลุ้น มันสายลุ้นอยู่แล้ว มาโอ้โห มีความรู้สึกว่ามันจะมีคนตัดหน้าเราไปแล้ว ไม่นะ การ์ดจอของผมอุ้ย สามโอ้โห เสียงเหมือนคนเจ็บอะ โอ้หมดแม็กเลยเหรอเพื่อน ผมมาด้วยความหวัง ความหวังอันใหญ่ยิ่งและยิ่งใหญ่ มันก็ไม่โผล่ออกมา ยิงขาให้ทรมานก่อน โย่ รอบนี้เกิดใกล้ไว้ ถึงก่อนก็ตายก่อนแค่นั้นแหละ คติประจำใจ ยังไม่มา ยังไม่มา ไม่มีวี่แววว่าจะมา ยังอีก หลายเครื่องแล้วนะโว้ย โห ถามจริง ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ขออนุญาต reset อยู่ Let's go ขึ้นไปดักคนดีกว่า ที่ประจำของเรา โอ้ย ลืมเปิด full auto โอเค เฮ้ยเกือบ ตอนจริงมันตอนแรกอะผม ไม่ได้เช็คโหมดปืนเนี่ยโหผมไม่ได้เปิด full auto ถ้าเปิด full auto มันก็ตายไปตั้งแต่แรกแหละไม่ต้องมายื้อแหละ คือแบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงกับตัวเอง และหลังจากนั้นทั้งวันนะครับผมก็สลับเล่นนะครับระหว่างตัวละคร พี เอ็ม ซี แล้วก็ตัวละคร Scrap นะครับแต่ว่าทั้งวันนั้นก็คือโอเคครับทุกคนหลังจากที่เราก็รู้สึกว่าประสบความล้มเหลวนะ <laughs> ไม่เจอเลยไอ้ไอ้พวกการ์ดจอเนี่ยก็คือก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่ผมจะมาตั้งใจหามันจริงจังเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมเจอภายในสองวันนะคิดดูว่าภายในเล่นแบบเล่นไม่นานอะเล่นไม่นานเท่าเราหาวันนี้นะผมได้มาหกอันแต่ทุกคนจำได้ไหมก่อนหน้าเนี่ยว่าเงินเรามีเท่าไหร่เงินเรามีน้อยมากเราจนจัดตอนนี้ผมขายของทั้งหมดนะที่ผมวิ่งไปหาไอ้การ์ดจอแต่มันได้ของอย่างอื่นมาเนี่ยผมได้มาตอนนี้มีสี่ล้านหกเพราะนั้นเนี่ยไอตัวเนี่ยบิตคอยฟาร์มผมเนี่ยมันกำลังสร้างอยู่ครับอีกสิบสี่ชั่วโมงนะครับก็คือเดี๋ยวผมก็ไปนอนตื่นขึ้นมาสักพักหนึ่งมันน่าจะมันน่าจะเริ่มนะครับเริ่มเริ่มทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะซื้อมันละกันเอาตังค์ที่เราได้มาเนี่ยซื้อไปเลยนะครับไอ้สี่แสนสี่หรอสี่แสนหกเหรอหายากใช่ไหมโอเคทีนี้ผมก็ได้การ์ดจอมาครบที่ผมต้องการนะครับเพราะว่าฟาร์มของผมมันจะใช้ได้สิบอันนี่เรามีสิบอันแล้วปึ๊บเพราะฉะนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จ <laughs> ได้สองล้านแปดยังเหลืออีกสองล้านแปดนะครับเอาไว้ทำอย่างอื่นโอเคครับสำหรับวันนี้ที่ใครรับชมเนี่ยก็คลิป Tarkov นะครับก็หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยกดไลค์คอมเมนต์นะฮะแล้วก็พบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปว่าจะเป็นอะไรนะครับสวัสดีครับทุกคน